ไม่พอของเราแชร์เก้าคน
โอ้กี่ตู้ตู้เดียว
ตู้เดียว
แชร์เก้าคน
จริงๆมันมีตู้เล็กๆอีกอันนึง
ไม่ใช่
แชร์เก้าป่ะ
ของพี่แชร์เป็นยี่สิบเลยมั้ย
สี่สี่อ่ะ
แต่ตู้พี่ก็ดูใหญ่เหมือนกันนะ
อะไรนะ
ตู้พี่อะ
ไม่เพราะว่าไม่มีใครเอามาใส่อะพี่ก็ใส่ก่อนคนแรกพี่ใส่กับ
เดี๋ยวลองแบบเวลาไม่ซื้ออะไรมา
รี
เมื่อก่อนนมจะไว้ข้างๆไงตอนนี้เอานมมาไว้ข้างในแล้วจะได้แบบว่าเยอะ
จองจี้
นมโยเกิร์ตหรืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ต้องกินบ่อยๆที่เข้าตู้เย็นส่วนตัว
เออใช่
ตู้เย็นส่วนตัว
ตัวเองมี
มีเดียว
personal fridge
ของลินเดี๋ยวเราไปเอาซื้อน้ำแข็งเนาะใส่กระติก
โฟมอ่ะมีกล่องโฟมไหมโฟมโมดโฟมโมดอ่ะโฟมโมด
ใช่ไง
ใช้เลยวางไว้ข้างหน้าต่างไม่ได้
อ๋อ
เฮ้ยไม่ work นะจะเอาโค้กมาวางไม่เย็น
ใช่ไม่เย็นไม่เย็น
ไอ้ตรงขอบหน้าต่าง
ลองแล้วลองแล้ว
ไม่ได้เย็นขนาด
แช่อะไรก็ได้
เย็นไม่พอเย็นไม่พอ
เพราะว่ามันเย็นมากนุ้ยแช่ไข่ไว้ตรงขอบหน้าต่าง
ไม่ใช่ไข่
แช่ไข่ไว้ทำไม
ไข่แข็งเลยดิ
ไข่แข็ง
เขียวแล้วแก
เหลืองเลยเหลือง
เหลืองเลย
นึกว่าไข่ไม่เสียเลยนะ หมดอายุเลยเนอะ
นี่เรามายืนเดินทนกัน
เออนี่เรายืนทำอะไรกัน
เราเราไปไหนดีอะ
เชอรี่หาไม่เจอเลยอะภาษาอังกฤษจะไม่ได้
ก็ข้างในไหมอ่ะ
ไปข้างในเหอะปะ
ไปนั่งข้างใน
เออจะบอกว่าอะไรวะเฮ้ยเมื่อคืนรู้ป่ะที่เราดูหนังกันน่ะ
เออ
ถ้าดูหนัง
ดูอะไรกันหรอ
มันมากเลยอ่ะเพราะปิดไฟดูกันด้วย
ดูที่ไหนเหรอ
แล้วเป็นไงสนุกไหม
ในครัวสนุกคิงสปีด
แล้วเปิดอ๋อเปิดจากคอมมาเหรอ
ใช่แต่เราแปลไม่ออกเราแปลไม่ออก
เปิดชัตเตอร์ดูแม่
ไม่
เฮ้ยแต่ปิดไฟดูแบบดีนะ
แยกย้ายแยก
เออนี่
แล้วดูกันก็อยู่ดูกันหลายๆคนมันไม่น่ากลัวหรอก
เอออยู่คนเดียวเดี๋ยว
ไปค้างอะไปค้าง
เฮ้ยแต่ว่าแยกย้ายกลับบ้านแล้วมันหลอนนะเว้ย
เออไปค้างว่าไป
ห้องยูนอนได้เปล่า
เด็กจริงๆเลย
ห้องยูนอนได้
เคยดูแล้ว
ห้องยูไม่ได้ค่ะยูตากผ้าเยอะ
เออ
นี่ไงมาอยู่โพเดนดีกว่า
เก็บสามวันอะ
ให้นอนคอมแพสเนี่ย
คือเมื่อวานพี่ดู
คอมแพสกว้าง
พี่ดูหนังในห้องห้องครัว
เฮ้ยแต่แบบ
ตีสองเนี่ยนะ
ไม่แล้วเชียนมันใช้แบบแม็กแล้วมีลำโพงสองข้าง
เออแม็กมันใหญ่อะ
กำลังดีเลยอะ
เราพูดดูดีเนาะแต่ของเขานี่มีห้องแบบเอาไว้ฉายทีวีทีวี
เอออันนี้มีทีวีอยู่แล้ว
ทีวีนี่หว่า
เออว่ะคลิปแรกเออว่ะ
ตลกนะ
เราต้องมานั่งดูจากจอ
เล่นไพ่ดีกว่า